มีหลายคนแล้วก็หลายคอมเมนต์สงสัยนะคะว่าพี่ลินจะมีโอกาสกลับไปคืนดีกับป๊าป๊าหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้คืนดีกันแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ พี่ลินขอตอบนะคะว่าไม่มีทางนะคะ เป็นไปบ่ได้นะคะ ไม่มีโอกาสคืนดีที่จะกลับมาเป็นสามีภรรยากันแน่นอนนะคะ ที่ลินยังอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วก็ยังกลับมาอยู่กับป๊าป๊า เพราะว่าลินกำลังทำหน้าที่ของคนที่เป็นแม่นะคะ เพราะตอนนี้ลูกชายของพี่ลินยังเรียนบ่ทันได้จบนะคะ แต่ว่าปีหน้าก็สิจบแล้ว แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มทำงานนะคะ มีงานพิเศษทำหลังจากเลิกเรียนนะคะ ปีหน้าพอลูกชายพี่ลินเรียนจบแล้ว เพิ่นก็จะเริ่มฝึกงานแล้วก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ แล้วก็พี่ลินก็บ่มั่นใจว่าจะกลับมาประเทศนอร์เวย์อีกบ่ เพราะว่าบ่มีความสุข ลินบอกเลยว่าพี่ลินบ่เคยมีความสุขที่ได้อยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็บ่อยากจะอยู่พร้อมที่กลับมา สาเหตุเพราะลูกอย่างเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่ลินอายุมากแล้ว บ่รู้จะหาภาระนะคะ หาคนที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตเพื่ออิหยัง ชีวิตทุกมื้อนี้เป็นอิสระ อยากไปไสก็ไป อยากซื้ออิหยังก็ซื้อ อยากกินหยังก็กิน อยากไปเที่ยวไสก็ไปนะคะ อยากจีบผู้ใดก็จีบ ชีวิตอิสระปานนี้ พี่ลินบ่รู้ว่าจะเอาเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเพื่ออะไรนะคะ ก็อยู่กันไปแบบนี้นะคะ ในฐานะเพื่อนสบายใจมากกว่านะคะ เพราะว่ากลับมาประเทศนอร์เวย์รอบนี้นะคะ มั่นใจ 100% ล้าน% แล้วนะคะ ว่าจั่งใดก็บ่สามารถกลับไปเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ เพราะว่าขนาดอยู่นำกันอยู่บ้านหลังเดียวกัน เจอกันทุกมื้อ ลินก็บ่มีความรู้สึกอิหยังกับเพิ่นแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยความสัมพันธ์มันแย่มากๆ ทะเลาะกัน แล้วก็บ่เข้าใจกันบักอย่างรุนแรงเลยล่ะ แล้วก็ลินคิดว่าที่ผ่านมาชีวิตของลิน ลินสู้มาด้วยตัวของลินเองนะคะ สู้มาลำพังแหละ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ลำบากก็ลำบากคนเดียว เฮ็ดงานจนว่าป่วย เฮ็ดงานจนว่ากระดูกหลังงอ จนว่าเจ็บแขนเจ็บหยัง กว่าจะมีเหมือนทุกมื้อนี้ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองนะคะ ด้วยลำพังลำแข้งตัวเอง ก็เลยบ่ค่อยได้สนใจไผ แล้วก็บ่สนใจเพิ่นพร้อมนะคะ อย่างที่เพิ่นว่านั่นล่ะ หนังสือเล่มเดิมนะคะ อ่านซ้ำไปซ้ำมามันก็เหมือนเดิมนะคะ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ลินก็พอใจในชีวิตของตัวเองที่เป็นแบบนี้ ที่ใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองลินก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดอยู่แล้ว ลินก็สามารถหาเองได้นะคะ ใช้เองนะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวของลินได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ลินก็เลยบ่ค่อยสนใจ แล้วก็บ่ได้เร่งรีบว่าจะมีผัวหรือว่ามีไผ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบ่เจอคนที่เข้ากันได้แล้วอยู่นำกันมีความสุขอีหลี ลินก็บ่เอานะคะ อยู่แบบนี้สบายใจที่สุดแล้วนะคะ เฒ่ามานะคะ เอาเวลาไปดูแลพ่อแม่เจ้าของดีกว่า เพราะว่าตอนนี้พ่อแม่ของลินก็เริ่มเฒ่าแล้วนะคะ ลินเอาเวลาไปโฟกัสครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ของเฮาดีกว่า ดีกว่าเอาเวลามาเสียกับคนที่เคยเฮ็ดให้เฮาเจ็บ เคยเฮ็ดให้ชีวิตเฮาบ่มีความสุข ลินว่าลินอยู่แบบเนี้ยลินสบายใจ อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลูก อยู่กับครอบครัวของเฮา แบบนี้ดีที่สุดนะ เป็นโสดมีเงินใช้สบายใจที่สุดจ้า